ตราบใดนะครับนี่ฮะระหว่างสองเส้นนี้ถ้ามันค่อมกันอยู่นะนี่ครับเวลารถเราสตาร์ทอ่ะ สวัสดีครับผมนะมีเพื่อนๆนะครับถามมาหลายคนนะครับว่า เวลาต่อเครื่องเสียงนะครับทำไมมันมีเสียงจีนะครับนะเสียงจีเวลาเราสตาร์ทรถนะครับแล้วก็เปิดเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะก่อนที่จะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกดแชร์ด้วยนะครับผมไปพร้อมแล้วไปดูกันครับ นี่ฮะ เริ่มต้นนะครับให้เรานะครับไล่เดินสายไฟนะครับให้เราเช็คสายไฟให้ดีนะครับนะบางคนอาจจะเดินสายบวกนะครับ ไล่ไปในรถนะครับนะ นี่ผมจะเดินแยกไปเลยนะครับนะ สายบวกไปนะครับส่วน อีกเส้นหนึ่งเป็นกาวลงที่ตัวถังนะครับนะใครจะไปแท็บตัวถังรถก็ได้ไม่ผิดนะครับหรือใครจะต่อ สายลบจากนี่ไปแล้วไปต่อเข้า power ก็ได้นะครับนะทีนี้มาดูระบบด้านใน รถกันนะครับ นะ นี่ครับ นะครับเป็นสวิตช์นะครับผมนะไว้เปิดปิด power amp นะครับผมนะเพราะว่า power ผมไม่ได้ต่อรีโมทสายรีโมทไปนะครับนะ จะต่อเป็นสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้แทนนะครับผม ทีนี้ วิธีการนะครับให้เราเดินสายแยกนะครับผมนะ บางคนนะครับ สายไฟ นะระหว่างสายไฟกับสาย พวกสายลำโพงนะครับ อย่าเอารวมกันนะครับให้เอาไฟแยกทางหนึ่งนะครับผมจะเอาไฟวิ่งซ้ายมือของรถนะครับนี่เดี๋ยวมาดูสายไฟนะครับด้านข้างนะครับ มาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ สายไฟนะครับเดินแบตเตอรี่สายบวกนะครับจะวิ่งมาเลยอย่างนี้นะครับวิ่งด้านข้างไปที่ power amp นะครับ นะแต่ก่อนจะไปนะผมคั่นสวิตช์ไฟไว้ก่อนนะครับนะ ส่วนฟิวอยู่ด้านหน้านะครับ1ตัวนะครับ นะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นะครับ ผมจะเดินแยกนะครับผมนะ ให้เราแยกเลยนะครับนี่ฮะฝั่งนี้เป็นสายสัญญาณเห็นไหมครับนี่ครับนี่ สายสัญญาณนะครับนี่ ทั้งสายสัญญาณแล้วก็ลำโพงนะครับนี่ลำโพงชุดคู่หน้านะครับก็คือจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับระบบไฟเลยนะครับนะสายไฟสายเมนนะครับก็คือแยกคนละข้างเลยนะครับผมนะทีนี้เดี๋ยวไปดูฟิวด้านหลังอีกตัวนะครับแต่ว่า น่าจะติดซับนะน่าจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวให้ดูเบื้องต้น มาดู power amp ด้านหลังแล้วกันนะครับ นี่ครับ power amp ด้านหลังเห็นไหมครับ ผมจะแยกชุดนะครับนี่ฮะชุด สายสัญญาณอยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหมครับนี่ สัญญาณอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ นี่สายไฟนะครับแบตเตอรี่นะกับกราวนะครับก็คือจะแยกอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับนี่จะอิสระเลยนะครับซึ่ง มันไม่ไปเกี่ยวข้องกันนะครับแล้วรถใครนะที่บอกว่ามีเสียงจี่นะครับนะ ให้เราแยกนะครับให้เราแยกสายไฟกับสายสัญญาณออกนะครับนะตราบใดนะครับนี่ฮะระหว่างสองเส้นนี้ถ้ามันค่อมกันอยู่นะ นี่ครับเวลารถเราสตาร์ทอ่ะนี่ครับ เวลาไดชาร์จมันทำงานนะครับมันจะดังวีเพื่อที่เนี่ยแล้วมันจะวิ่งผ่านสาย RCA นี่แหละไปรบกวนนะครับแล้วเพื่อนๆก็ต้องไปซื้อตัวกันหวีดมานะครับนะซึ่งมันเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับนะถามว่ามันช่วยลดสัญญาณได้ไหมก็ช่วยได้แต่เราแก้ไม่ถูกจุดนะครับแต่ถ้าเราทำ ลักษณะนี้ไม่ต้องไปซื้อตัวกันหวีดมาอีกไม่รู้กี่ตังค์นะครับนะบางที่ก็ขายเป็นพันๆนะครับผมนะไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้อเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทรถแล้วลองฟังเสียงกันนะครับว่าจะมีเสียงจี่ไหมนะครับ แค่นี้เองนะครับผมเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันครับ นี่ครับให้เราลองสตาร์ทรถดูนะครับผม ครับหลังจากที่เราสตาร์ทรถนะครับผมเนี่ยฮะ ต้องใส่หูฟังด้วยนะครับนะฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับนะ เพื่อเราจะได้ เปรียบเทียบนะครับระหว่างเปิดเครื่องเสียงนะครับจะมีเสียงวีดเสียงหวีดนะครับขึ้นหรือเปล่านะครับใส่หูฟังด้วยนะครับ เราก็จะลองทำการเปิดเครื่องเสียงดูนะครับ ช่วยได้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับใช้เพลงของพี่เราซื้อนะครับผมนะพี่เราซื้อนะครับ เราซื้อหลิวนะครับ พี่เขาทำซาวไว้เสียงดีมากนะครับผมนะ อะไรวะเนี่ยช้อปปี้ ครับ ลอง ฟังกันนะครับผม ครับ นะครับเดี๋ยวเราจะลองเบิ้ลรถนะครับผม นะ จะไม่มีเสียงวีเสียงจี่มากวนที่ลำโพงนะครับผม เดี๋ยวลองขยับ ไปให้ใกล้ลำโพงนิดนึงนะครับลำโพงข้างนะครับผม เนี่ยครับผมลำโพง เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงนะครับ นะฮะ ไม่มีเสียงรบกวนแม้แต่นิดเลยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวลองเปิดเบสขึ้นมานิดนึงนะครับ ใส่หูฟังด้วยนะครับผม นะฮะเบสนิดนึงพอนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเร่งเสียงเร่งคันเร่งนะครับ เนี่ยครับ ให้ดูที่รอบนะครับผมจะเร่งสัก3นะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับผมไม่มีเสียงรบกวนแม้แต่นิดเดียวนะครับผม สุดยอดครับผม นะครับเพื่อนๆลองไปต่อกันดูนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับให้แยกนะครับผมระหว่าง สายที่เป็นสัญญาณนะครับกับสายที่เป็นระบบไฟนะครับนะสายไฟเดินฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็สายสัญญาณสายเสียงสายลำโพงนะครับ ให้เดินอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอย่าให้ไปคล่อมกับสายไฟนะครับผมแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้อตัวกันหวีดเลยนะครับผม ลองทำดูครับ โอเคครับ ครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมนะหากใครชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โอเคครับสวัสดีครับ